สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับนิกเดีย Channel อีกแล้วนะครับนะแล้วเราก็อยู่กับ เอ่อซีรีส์เอ่อ Minecraft Survival Cozy นะฮะซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะฮะเป็น Minecraft Survival Let's Play Season สอง นั่นเองนะครับนะ อืมเนื่องจาก map มันหายไปนั่นเองนะฮะ อย่างที่พวกเราได้รู้กันดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับนะ และสำหรับ part นี้ก็จะเป็น part ที่สามนะฮะอืมนะจาก part ที่แล้วนะเราได้เผาเหล็กค้างกันไว้นะ part ที่แล้วเราได้เหล็กมาทั้งหมดห้าสิบก้อนกันเลยทีเดียวและเราได้ไปเจอ เออเพชรนะฮะใน เออในในในเหมืองนะครับ และวันนี้เราจะไปหาทรัพยากร สำหรับเตรียมการสร้างบ้านนะฮะแล้วก็ แล้วก็ไปขุดเพชรกันนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเฮ้ยแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 มาก อืม นะแล้วก็วางกล่องไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของที่จำเป็นไว้ในนี้ก่อนแล้วกันนะ ดินไม่จำเป็นไว้ไม่ต้องเก็บ slab เอ่อไม้ไว้นิดนึง เก็บสปริงไป เก็บประตูไว้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ เอออันนี้ก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ เอ่อถาดเก็บไปเหมือนกันไม่ต้องใช้ครับ ตายแมงมุมเก็บไป เนื้อวัว เอ่อเนื้อวัวเก็บไปแหละ โอเคฮะ อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปก็ มีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ pickaxe เหล็กนะฮะ และเราก็จะเก็บเหล็กที่เหลือเอาไว้นะฮะ เพราะเราต้องการเหล็กแค่สามก้อนในการทำ pickaxe นั่นเองนะครับนะ อืม มาทำ pickaxe กันเลยดีกว่านะ มันต้องอลังการนะฮะ ช่วยมมม <laughs> มีเอฟเฟกต์เคียอะไรด้วยก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกวันนี้มัน lag แปลกๆ นั่นไง กูรู้แล้วทำไมมัน lag ชิบหายแล้วก็ฝนตก เฮ้ย มันทำให้ lag นะครับ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอดอาหาร หลอดอาหารมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้วิธีการเพิ่มหลอดอาหาร ว่องไวนะ ทันใจภายในหนึ่งวินาทีนะฮะ ไม่ถึงหนึ่งวินาทีด้วยซ้ำ แต่ก่อนอื่นเราต้องเก็บของในกล่องให้หมดก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้แล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมเก็บของในกล่องให้หมดนี่นะฮะ ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะฮะว่ามันคือวิธีไหนนะครับ นะฮะ ไป ได้เวลาไปเพิ่มอาหารและหลอดชีวิตของเราแล้ว โดยเราจะให้ skeleton นะเป็นตัวช่วยนะ อืม เฮ้ย มึงอะยิงกูดิ เออ นั่นแหละ ยิงกู ยิงสิ เออ ยิงอีก ยิงอีก ยิงกากชิบหายเลย ยิงแรงๆดิ เออ ยิงอีก เออ ยิง ยิงกู โอ้โห ธนูมึง เออ นี่แหละฮะ วิธีการเพิ่มหลอดอาหารและเลือดอย่างถูกวิธีช่วยช่างมันนะครับ จึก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  อ่าสำหรับหลายๆคนที่ไปเห็นใน channel ของ เอ็น เอ Gamer นะฮะ แล้วมีคลิปที่ อยู่ในช่องผมนั่นก็คือเขาเรียกนะ เอ่อ Minecraft Multiplayer Test นะฮะ ยังจะตามล้างจองผลาญอยู่กูแค่มาจะเก็บ กูแค่จะมาเก็บเลเวล อย่า อย่ายิงกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม นะ เหล็กเราก็จะรอให้มันเผาให้เสร็จต่อไปนะฮะ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือ pickaxe เหล็กแล้วก็ pickaxe อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ ท็อตสักห้าอันเอาไปให้หมดเลยนะ แล้วก็ลงไปขุด ลงไปขุด ลงไปขุด ลงไปขุดเพชรกัน เย่ เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาขึ้นลงเราเอาไงดีวะ เออ ขุดตรงนี้แล้วค่อยต่อขึ้นมาใหม่ก็แล้วกันนะครับนะ ก็ลงไปเรื่อยๆนะ รู้สึกผมจะจำทางได้อยู่นะ ทางที่ไปหาเพชรนั่นเองนะครับ อืม ทางนี้ ผ่านน้ำไปตรงนี้ แล้วก็ลงมาทางนี้ เดินไปเรื่อยๆ นี่ไงสะพาน ทางนี้ ลงไป แล้วก็ข้ามสะพานตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะถึงตรงที่บ่อลาวานะฮะ แล้วก็มันจะมีเพชรอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อืม ก่อนอื่นขอปักทอดตรงนี้ก่อน เผื่อกลับมาแล้วเจอตัวอะไรแบบ surprise motherfucker ตูมนะฮะ เป็นอะไรที่แบบดับอนาถนะฮะ นั่น เพชรอยู่ตรงนั้นฮะ เห็นกันหรือเปล่า กรวด <laughs> กรวดแม่งหล่นไปอีกแล้ว โอ้โห โคตรเกลียดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแหลก โอ้ยโอ้ย ทำไมช่วงนี้มึงแหลกจังวะเฮ้ย เนี่ยตรงนี้มีขั้นบันไดให้เราลงไปนะครับ เอ่อ ฝั่งนู้นมีอะไรไหมวะ ไม่น่ามีอะไรฮะ มาขุดเพชรกันเลยดีกว่านะ เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้กี่ก้อนนะฮะ ท่านผู้ชมเออ stop คลิปแล้วคอมเมนต์กันนะ ว่าจะมีเพชรกี่ก้อนนะฮะ นะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มขุดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคฮะ เพชรทั้งหมดนั้นมีห้าก้อนกันเลยทีเดียวนะครับนะ ก็เพียงพอแก่การใช้ของผมนะ ตาม step เอาไปสร้างเป็น pickaxe เพชรหนึ่งอัน แล้วก็เหลือไว้สองก้อนสำหรับทำที่ enchant นะฮะ นั่นคือ step ของผมนะครับ นี่ก็ขุด redstone ไปด้วยนิดหน่อย แล้วก็ redstone ตรงนี้ด้วย แปะ โอเค กลับกันเถอะ กลับทางไหนแล้ววะ แป๊บเดียวก็ลงแล้ว นี่กลับกันเถอะครับ เรามีของสำคัญอยู่ในมือนะ ไม่ได้นะ เราจะอยู่นานไม่ได้เผื่อตายอะไรเงี้ย แล้วทางขึ้นอยู่ไหนวะ เอาทางขึ้นอยู่นี่ โอ้ลืมบ่อยจังเลยวะ นี่ทางนี้คือทางกลับบ้านของเรา อาจจะได้ยินเสียงผมสูดน้ำมูกนะ เพราะว่าช่วงนี้คัดจมูกอยู่นะฮะ อืม ก็ขึ้นไป ปิบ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  แล้วก็กลับทางนี้ เออทางไหนแล้ววะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ทางนี้ครับ เยี่ยม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ โอ้ นั่นมัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมันอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว มันเยอะมากเลย โอ้ ทั้งซอมบี้ทั้งแมงมุม โอ้โห ผมนี่กลับบ้านเลยครับ ขึ้นก่อน ขึ้นเลยนะ ผมนี่ขึ้นเลยนะ ขึ้นเร็วๆดีวะ เราต่อตัวจากตรงไหนแล้ววะ เมื่อก่อน ตรง นี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ เอานี่ไง ตรงนี้ ปึ๊บ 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 อ้าว อุ้ย เชี่ย เฮ้ย เกลียดมาก ทำไมผมไม่เห็นว่ามันเป็นรูอะ อ้าว บล็อกหมดอีก เอ้ย เวน เดี๋ยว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  ต้องขุดบล็อกแถวนี้อีกแหละ โอ้ โคตรรำคาญ นี่ก็ขุดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ part นี้อาจจะเห็นผมไม่ค่อยพูดอะไรมากนะ ก็มันเจ็บคอบวกกับคัดจมูกนะ อาการไข้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ สิบห้าอันกันแล้ว ต่อทางไหนแล้ว ต่อทางไหน ต่อทางไหน ตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นไป ขึ้นไป มืดเลยปะ ไม่นี่ปะ ปึ๊บ ขึ้น เอ้ย จุบ อ้าว มืดเฉย ขึ้นไป จึบจึบ จึบ จึบ เอาติดอะไรอีกวะเฮ้ย ติดเยอะจังเลย ตรงนี้ ไป กลับบ้านกันเถอะ ในวันนี้เราได้เพชรมาทั้งหมด ห้าก้อนกันเลยทีเดียวนี่ครับนะ อืม จึบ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  ผมว่า part นี้นะฮะ ผมตั้งใจจะไป ตัดไม้นะครับ ดังนั้นเราจะไปตัดไม้กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเปิดกล่องแล้วปิดทีไรนี่มันแหลกทุกทีเลยเกิดอะไรขึ้นไหม เดี๋ยว เอาขวานไป แล้วก็เอากรรไกรไปด้วยนะเผื่อเจอแกะนะ เราจะได้ตัดมาทำเตียงนั่นเองนะครับ แล้วก็เก็บเหล็กที่เหลือไป เก็บ redstone ด้วย ได้เวลาไปตัดไม้กันครับ มืดหรือยังวะ ยังไม่มืดใช่ไหม ได้เวลาไปตัดไม้และล่าแกะกัน เราต้องการแกะนะตอนนี้ นั่นไงฮะ พูดถึงก็เจอเลยนะ เอากรรไกรมา ได้เวลาตัดขนแกะ แกะ ฉันขอตัดขนนายหน่อยนะ ฉับ ได้กี่อัน เฮ้ย อันเดียวเองเออไอแกะขนน้อย เอ๊ะ มันต้องหาแกะอีก เอ๊ะ จริงๆ แกะตัวหนึ่งนะ ได้มากสุดนะ ขนที่มันจะ drop ให้เรามากที่สุด ถ้าเราใช้กรรไกรก็คือ สาม บล็อกนะครับ อืม นี่ครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ เผื่อเจอแกะ ถ้าไม่เจอก็ช่างมันนะ เราก็จะได้ไปตัดต้นไม้นะครับ ด้วยขวาน อันนี้กันเลยทีเดียว กดยากกดเย็นอยู่เว้ย อืม แล้วตรงนี้มีป่าสนนี่หว่า นั่นแกะใช่ป่ะ แกะใช่ไหมแกะใช่ไหมนี่ เย็ดเค ได้ครบแล้วฮะ เกินแล้วด้วยซ้ำนะฮะ ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วครับ แป๊บเดียวครับ อืม ตกลงไปเกือบตายครับ รีบๆกลับบ้านฮะ ตอนนี้ก่อนที่ creeper จะเกิดนะครับ เราต้องการเตียงเพราะว่าเราจะได้ข้ามคืนที่ฝนตกไปนะครับ เพราะมันแหลกนะ เอาไอ้นี่มา แล้วก็สร้างเป็นเตียง นี่คือเตียงอันแรกของเราในซีรีส์นี้ มันคือเตียงสีแดงที่ทำมาจากขนแกะสีขาวล้วน และเราก็จะนอนแบบโคตรอนาถภายในรูหนูของเรา นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ อีกไม่นานเราก็จะมีบ้านอยู่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปหาทำเลสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะเอาพลั่วไปด้วยนะ ไม้ไม่มีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดไม้ดีกว่า จุบเดี๋ยวเดี๋ยวจุบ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 เต็มเต็มเต็มตรงนี้ผมปลูกเอาไว้นะ ไม่ต้องสงสัยมันมา มันมาตั้งตั้งงานอะไรอยู่ตรงนี้นะ ขุดมัน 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 อันนี้ดินผมเอาล้อมรอบไว้นะ เพราะคิดว่าถ้าเอาดินมาล้อมแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นต้นใหญ่นั่นเอง แต่รู้สึกเหมือนผมจะคิดผิด ต้นมันเตี้ยกว่าปกติด้วยซ้ำนะแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนู้นผมก็ปลูกไว้เช่นกันนะครับ และแกะตัวนี้ก็โตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอตัดขนหน่อย ขอตัดหน่อย ตัดไปแบบนี้เลยฮะ เผื่อได้ใช้นะในการสร้างบ้าน นะ เราก็จะตัดขนแกะไปเรื่อยๆ ต้องไปเดินอืดอาดยืดยาดจังวะ เดี๋ยวผมขอตัดขนแกะตัวนี้แล้วก็ฆ่าทิ้งนะฮะ เพราะกูต้องการอาหาร อาหาร you know ตัวนี้ด้วย อาหาร you know อาหาร อืม นี่ผมเปิดแฟนซีกราฟิกหรือเปล่าวะ ทำไมมันดูแหลกๆแปลกๆ ไม่นี่หว่า ไม่นี่หว่า อืม ทำไมมันแหลกวะ อุ้ยเหี้ย ท่านท่าน ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ท่านผู้ชมครับ มันคืออะไรครับ มันคืออะไรนะครับ อืม เดี๋ยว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 กูต้องเอารูปนี้เป็นภาพหน้าปกให้ได้เลย เดี๋ยวมันทำไงดีวะ อืม ต่อตัวแบบโคตรสุดยอด แล้วก็ ขอแคปหน้าจอนะ จะทำภาพหน้าปก แชะ เย่มีภาพหน้าปกแล้วครับตอนนี้ โคตรเยี่ยมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเป็นอะไรที่อนาถว่าโว้ยว่าอย่าระเบิดนะลูก ขออุดนะครับ อุดซะขอตีหน่อย ขอตีหน่อยอย่าระเบิด ขอตีหน่อย ขอตีหน่อยอย่าระเบิด กึดกึด นี่ขอตีหน่อยอย่าระเบิด ขอตีหน่อยนี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกบ่อน้ำนี้ไม่ได้มีแค่ creeper ตัวเดียวอ่ะ เฮีย skeleton ก็มีว่ะ skeleton ก็มานะขอขอเปิดทางหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าเปิดเลยปิดก่อนปิดปิดดิวะ ปิดปิดอ่ะชิบหายกูไปแล้วกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วกูจะตายหาแล้วเนี่ย อืม แกะนี่มัน มัน spawn มาใหม่ใช่ไหมรู้สึกเมื่อก่อน จริงๆผมฆ่าไปแล้วสองตัวใช่ไหมแล้วมันจะเหลือตรงนี้หนึ่งตัว ใช่แกะมัน spawn เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรก็ตัดขนมันไปแล้วก็ฆ่าแม่งทิ้งเนี่ย ตายซะแก ตายซะนี่นี่เฮ้ยตัวนี้กินหญ้าเร็วจัง ขอตัดหน่อยนี่แล้วก็ขอฆ่าหน่อย แกะขอฆ่าหน่อยนี่นี่ เย่เรามีอาหารกินแล้วในวันนี้ แล้วก็แกะตัวนู้นขอตัดหน่อยแล้วกันนะครับ แกะจ้า ขอตัดหน่อยขอตัดดังชุบและตรงนู้นมีหมู ช่างมันฮะเรามีเนื้อแกะพอแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาเนื้อแกะกลับบ้านไปเผานั่นเองนะเป็นอะไรที่โคตรเบสิก นะ จริงๆผมกะจะอัพเวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหก แล้วนะ แต่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่อัพนะฮะเดี๋ยวค่อยอัพ part หน้าแล้วกันนะครับ อืมหยิบถ่านมาเป็นเชื้อเพลิงตุบตุบตุบ แล้วก็ใส่เนื้อแกะลงไปสี่อัน ใส่ถ่านลงไปแล้วก็รอมันนะครับโอ้ my god แล้วเราก็จะออกในระหว่างนี้เราก็จะออกไป เออตัดไม้นะครับนี่ผมไปได้เลเวลอะไรมันมาเยอะแยะเว้ย งงเลยนี่ นี่ตรงนี้มี sapling นะก็ปลูกไปปลูกแบบงงๆผมได้เลเวลมาจากไหนเยอะแยะวะ เฮ้ยนี่งงจริงนะเว้ย แกะมาอยู่หน้าบ้านเราเหรอนายตายนายนายตายมายุ่งอะไรแถวหน้าบ้านเรา จำไว้ทีหลังอย่ามาอยู่แถวหน้าบ้านเรา นี่เอามาเพิ่มเลย นะครับเราจะกินให้อิ่มแล้วก็ไปตัดไม้แบบรัวๆกันนะ อืม อร่อย นี่มันเสียงกินเนื้อแกะหรือเสียงทำอะไรเว้ย ไปเราจะไปตัดไม้กันตรงนู้นนะฮะ ตรงที่เราเจอป่าไม้สนนั่นเอง นะ เดี๋ยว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 ทำไมต้นไม้ต้นต้นนี้ผมรู้สึกมันอยู่แปลกๆวะ เออ เฮ้ย มันแปลกๆนะเว้ย เออ มีใครคิดเหมือนผมว่ามันดูแปลกๆบ้างวะ เอาเป็นว่าต้นไม้ต้นนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะ เผื่อเอาไปทำเป็นห้องอะไรสักอย่างอยู่ในใบไม้ได้นะครับ นะ เราจะไปตัดต้นสนแล้วก็ต้นโอ๊กกันนะครับ เพื่อจะเอาไว้สร้างบ้านในอนาคตนั่นเองนะครับ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ แปะ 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 แล้วก็ แปะ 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 อืม นะครับ เอาเป็นว่าช่วงที่ผมตัดต้นไม้นี่ผมจะเร่งคลิปแล้วกันนะครับ แปะ แล้วเจอกันหลังตัดต้นไม้เสร็จแล้วกันนะครับ นะ อู้ มีเหวอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ my god อืม ต้นไม้ต้นนี้เราต้องตัดให้ได้เว้ย แปะ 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 เฮ้ย มีหมาป่าด้วยครับ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาจับหมาป่าวันหลัง จับเลยก็ได้นะจริงๆตอนนี้เนี่ย เออ เดี๋ยวค่อยจับแล้วกันนะ มีเวลาให้เยอะแยะนะ แล้วก็ตัดต้นต้นนี้ด้วย แล้วก็ตัดต้นสนด้วย ต้นสนนี่เราต้องใช้เยอะนะครับ มันใบไม้แล้วนี่หว่า เอาไม้มา เราตัดแล้วต้องปลูกคืนด้วยนะ เป็นหลักธรรมชาติของ เอ่อ Minecraft นะครับเนี่ย เราเก็บซัปลิงมาแล้วก็ปลูกคืนไป สู่ป่าของมันนะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้ เก็บซัปลิงมา ปลูก ปลูกใหม่ อืม แล้วก็ไปตัดต้นอื่นกัน ตัดมันตัดมันตัดมัน ตัดมัน ตัดมันไปตัดมันไปอย่างที่เป็นตัดมันไปจนกว่าควานพัง ตัดมันไป ตัดมันไป เอ้ย อ๋อตัดมันไปตัดมันไปตัดมันไป ตัดมันไป ตัดตัดตัดมันไป ตัดมันให้วอดวาย ตัดมันไปเรื่อยๆตัดมันไป ตัดมันไป ตัดมันไป ตัดมันไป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  ตัดมันไป ไป ตัดมันไปตัดมันไปตัดมันไป อืม ตืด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  ตืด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  ดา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  ลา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  อ้าวชิบหายแล้วครับมืดแล้วฮะดวงอาทิตย์ตกดินแล้วได้เวลากลับบ้านนะ อืมจริงๆกะจะตัดให้มันขวานพังไปเลยนะ แต่พระอาทิตย์ตกแล้วเราต้องกลับก่อนนะเพราะเราสู้ซอมบี้ไม่ได้นะในสถานะของเราในตอนนี้นะครับ อืมตรงนี้มีช่องอะไรด้วยไหม อืม ตรงนี้เป็นถ้ำนี่ เดี๋ยวค่อยมาลงวันหลังนะครับ นะกลับบ้านกันก่อนนะในวันนี้ต้นไม้ต้นนี้แม่งโตเร็วจังวะเพิ่งปลูกเองเนี่ย นะแล้วก็กลับบ้านไปก่อนนะครับตอนนี้ มันก็ยังรู้สึกกระดากปากอยู่ดีนะที่เรียกไอ้ไอ้ไอ้สิ่งนี้ว่าบ้านนะ อืมตรงนี้แล้วก็ได้เวลานอนนะครับ นะแล้วก็ไปตัดไม้กันต่อนะครับนะ โอ้ยยุงกัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดต้นนี้เลยแล้วกันนะ ปึ๊บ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 โอเคได้เวลาไปตัดต้นสนต่อนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเครื่องค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างครับ เดี๋ยว มันเป็นอะไรที่บั๊กแบบโคตรอุบาทมาก อ๋อยุงจะกัดอะไรกูนักหนาวเฮ้ย เดี๋ยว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  แต่บรรจงว่าผมขออนุญาตเปิดพัดลมนะฮะผมไม่ไหวแล้ว โอเค อาจจะได้ยินเสียงลมนะฮะเพราะว่าผมเปิดพัดลมนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เวลาตัดต่อ ปาบ แล้วก็ ปาบ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ตัดไปเรื่อยๆตัดไปแบบชิวๆฮะตอนนี้ มันไม่มี creeper อยู่แล้วฮะแถวนี้เพราะว่ามันอยู่ห่างเราเกินสี่สิบบล็อกนะฮะตรงนี้ เพราะฉะนั้นพวก monster จะไม่เกิดนะตรงจุดๆนี้นะครับนะ ตอนนี้ตัดแบบชิวๆนะ อืมใบไม้มันก็ชอบเอ้ยไม่ใช่ใบไม้สิต้นไม้มันก็ชอบไปติดอยู่ตรงนั้น อืมเจอหมาป่าก็ตัวเดิมหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่ต้นใหญ่ใช่ไหม เย่ ไม่ใช่อันนี้มันต้นที่มันขึ้นอยู่ติดกันนี่หว่าไม่ใช่ต้นใหญ่ครับไม่ใช่ต้นใหญ่ ทำกูเข้าใจผิดเลย มันเป็นไปได้ในเกม Minecraft นี่มันเป็นอะไรที่โคตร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 แห่งโคตรโคตรโคตรอุบาทมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บ เอ่อทำอะไรต่อตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตัดปึ๊บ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  เย่ แล้วก็เอากลับบ้าน ยังยังไม่กลับก่อนนะ เอาให้ขวานพังก่อนแล้วค่อยค่อยกลับไป นะแล้วก็ตัดต้นนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ตัดลงไป ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บโอเค ผมคิดว่าขวานน่าจะพังถ้าเราตัดต้นนี้เสร็จมั้ง อาจจะไม่เสร็จก็ได้แล้วขวานมันจะพังก่อน มา จืบจืบ จืบ เด้ขวานไม่พังว่ะ โคตรโหดเลยขวาน ปึ๊บ มารอบนี้แม่งต้องพังแน่นอนพังสิ พังสิพังสิแมน พังมันต้องพังดิไม่พังมันไม่ได้ เดี๋ยวสินี่ตัดมาหลายต้นแล้วมันยังไม่พังอีกเลยครับ เฮ้ยนี่ไงมีท่อนไม้ติดอยู่ตรงใบไม้ตรงนี้อีกแล้วนะแล้วก็ ตัดปึ๊บปึ๊บมันต้องพังอ่ะนี่พังแล้วทีได้เวลาตัดมือปึ๊บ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  เย่โอเคนะได้เวลากลับบ้านแล้วแต่ก่อนกลับนะผมเจอสิ่งสิ่งนี้นะดังนั้นได้เวลาตัดขนมันนะครับ แฉบ แล้วก็ทางกลับบ้านอยู่ทางนี้จำได้นะผมจำต้นไม้ต้นนี้ได้นะเพราะมันมีลักษณะ อยู่ค่อนข้างใหญ่นะครับนะและตรงรูตรงนี้มันใครวะกูอยากรู้ลองลอดหน่อยดิ อาจจะเป็นเออสิริมงคลคล้ายๆกับลอดท้องช้างนะ <laughs> เป็นอะไรที่มันมันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรกันเลยนะครับ และตรงนี้นะครับ ในวันแรกนะ ผมไม่น่าเอาไม้มาเผาเป็นถ่านเลยว่ะ มันก็อยู่ตรงนี้ผมนี่ตาถั่วโคตรๆเลยทำไมผมไม่เห็นวะ เออ โคตรอนาถนะครับตากูเป็นอะไรวะช่วงนี้เนี่ย เนี่ยไม่ทันไรแม่งก็หิวอีกแล้วครับได้เวลามากินเนื้อแกะฮะ ได้เวลากินเนื้อแกะ อ้าวเนื้อแกะอยู่ในกล่องใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยแหลกไอ้เหี้ยเออ แล้วก็เอาเนื้อแกะมากินไหนในเนื้อแกะอ๋อเนื้อแกะอยู่ที่ตัวกูนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเราตาถั่วแบบนี้ เนื้อแกะครับ เนื้อแกะขอกินหน่อย ขอรับประทานหน่อย อร่อยใช่ไหม แน่ เราก็ได้ไม้มาค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับแล้วเราก็จะเก็บไม้ไว้ในกล่องนั่นเองนะ เอาทั้งเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้าไปในอยู่ในกล่องนั่นเอง นะมีไม้โอ๊ก ไม้สนหนึ่งชุดไม้โอ๊กหนึ่งชุดกับอีก สิบสองไม้สนหนึ่งชุดกับอีกสี่สิบเจ็ด แล้วก็ได้ไม้เบิร์ดมานิดหน่อยนะฮะ ไม้เบิร์ดนี่ผมจะเอาไปทำอุปกรณ์นะไอ้ไม้ขาวนะ คือผมไม่ชอบสร้างบ้านด้วยไม้ขวาไม้ไม้ขาวนะครับเพราะว่ามันมันไม่รู้สิมันผมคิดว่ามันไม่สวยนะไม้ขาวอะ มันลายมันไม่สวยไงเข้าใจป่ะ เออแล้วเราก็จะเอาพวก sapling พวกนี้ไปปลูกข้างนอกนะครับ ชึบชึบ ชึบมืดหรือยังยังไม่มืดนะครับโอเคไปปลูก เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมีม้าเกิดด้วย เป็นอะไรที่โคตรเมพนะม้าก้มกินหญ้าต่อหน้ากูต่อตากูเลย บังอาจมากินหญ้าที่สนามหน้าบ้านกูนะมึงเนี่ย เอ๊ะ กวนตีนกันไปแล้ว และตรงนี้เราจะเนรมิตให้มันกลายเป็นป่าภายใน เออ part หน้านะ part หน้าตรงนี้จะกลายเป็นป่านะฮะ ทั้ง ทั้งไม้สนทั้งไม้โอ๊กจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ป้าบลงไป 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 แล้วก็ป้าบลงไป ตรงนี้ด้วยป้าบลงไป แล้วก็ป้าบ ป้าบ ป้าบ แล้วก็ ป้าบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ป้าบตรงนี้ ป้าบตรงนู้น ป้าบ ป้าบอีกตรงนี้ แกะมันเกิดเยอะจังวะ ป้าบตรงนี้ ป้าบตรงนี้ แล้วก็ป้าบตรงนี้ ป้าบตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็อีกแปดต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ต้นสุดท้ายแฟนสวยปากแม่งตรงนี้แหละ นะ ใช่ไหมหมู ไม่พูดอีก กวนตีนนะมึงเนี่ย เอ๊ะ มา ได้เวลากัดตัดขนแกะกันนะ ขอตัดขนหน่อย ขอตัดขนนายหน่อย เยี่ยมไปเลย นะ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งแกะ แกะหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง นั่นไง ใช่หรือเปล่าวะ นี่มันตัวเดิมที่เราเพิ่งตัดไปหรือเปล่า ไม่รู้นะ ดูไม่ออก มันเหมือนกันหมด ขอตัดหน่อย ขอตัดหน่อยแกะ เออ นั่นแหละ เยี่ยม แล้วก็ไปตัดตัวนู้นอีก มันไปลับๆในดงหญ้าอะไรอยู่ตรงนั้นวะ ขอตัดหน่อยเพื่อน ขอตัดหน่อย อืม <laughs> กินต่อหน้าต่อตาก็ตัดเลยนะฮะ ตัดแบบโคตรสด นะ แล้วก็กลับบ้าน โอ้โห ดู ดูนี่สิ นี่มันต้นไม้เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด เต็มไปหมดที่อะไร เต็มไปหมดนะ เอาเป็นว่า part นี้เราก็พอกันแค่นี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า คิดว่ามันน่าจะนานพอสมควรแล้วนะครับ โอเค part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่บ่นแล้วก็ไปตัดไม้แล้วก็ หาขนแกะอะไรมาเตรียมการสร้างบ้านอะไรเงี้ยนะครับ โอเคฮะ สำหรับ part นี้พอแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ บาย เย่